สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอำนาจเจริญ กระทรวงวัฒนธรรม ร่วมกับจังหวัดอำนาจเจริญ กำหนดจัดโครงการส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้ประชาชน พุทธศาสนิกชนได้น้อมนำหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนามาประพฤติปฏิบัติในวิถีชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้อง และเพื่อให้ทุกภาคส่วนในสังคมมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางศาสนาโดยพร้อมเพรียงกัน การจัดโครงการดำเนินการภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด บรรยากาศการตักบาตร ณ วัดสะเกษ ตำบลบุ่ง อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ โดยในวันนี้ได้รับความเมตตาจากพระครูสถิตปุญญานุกูลเจ้าอาวาสวัดสะเกษเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
ท่านประธานท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญท่านประกอบพิธีทำบุญ
และนายธนูสินชัยสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในกิจกรรม โดยมีประชาชน พุทธศาสนิกชนเข้าร่วมทำบุญตักบาตรโดยพร้อมเพรียงกัน
ครับขณะนี้เป็นบรรยากาศแห่งบุญแห่งกุศล เป็นอย่างยิ่งนะครับ
ขณะนี้ประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จุดเทียนส่องธรรม โดยมีพระครูสถิตบุญญานุกูล เจ้าอาวาสวัดสะเกษ ขึ้นสู่ธรรมาสน์แสดงพระธรรมเทศนา
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ สัพพปาปัสสะกรณังกุศลสุปสัมปทาสจิตตปริโยทปนังเอตังพุทธานุสา
กิจกรรมในวันนี้ประกอบไปด้วย กิจกรรมนิทรรศการให้องค์ความรู้ กิจกรรมสาธิตโต๊ะหมู่บูชา หมู่เก้า กิจกรรมการประกวดการบรรยายธรรมระดับจังหวัด กิจกรรมการประกวดการสวดสรพัญญะประเภททีมห้าคนระดับจังหวัดณ พุทธอุทยานพระมงคลมิ่งเมือง นายทวีปบุตรโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในการเปิดงานนมัสการพระมงคลมิ่งเมือง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา คือวันมาฆบูชา มีกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเปิดงานนมัสการพระมงคลมิ่งเมือง กิจกรรมมอบทุนการศึกษาแก่พระสงฆ์ สามเณร นักเรียน นักศึกษา เพื่อเป็นทุนในการศึกษาแก่ผู้ที่มีผลการเรียนดีหรือขาดแคลนทุนทรัพย์ กิจกรรมทำบุญตักบาตรโดยมีพระวิชัยมุนี เจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญ ธรรมยุทธเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นำพระภิกษุสงฆ์สามเณรออกรับบิณฑบาตในครั้งนี้ กิจกรรมเวียนเทียนเนื่องในวันมาฆบูชา รอบพระมงคลมิ่งเมือง ซึ่งในการดำเนินงานครั้งนี้มีประชาชนพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมโครงการมากกว่า ส องพัน คน และได้รับความร่วมมือจากทุกภาคีเครือข่ายเป็นอย่างดี